สวัสดีครับผมอยู่กับผม Ninety Bomber คลิปนี้นะครับผมก็เป็นคลิป รถถังยอดนิยมในโลกจริงของเราของหลายๆชาติในยุโรปตอนนี้ก็จะเริ่มส่งไปยูเครนแล้วเนี่ย ก็คือรถถัง Leopard ทู เอ โฟร์ นะครับก็ นี่ โอเค อย่างที่ผมบอกไปรถถัง Leopard ทู เอ โฟร์ เป็นรถถังยอดนิยมเพราะว่าประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงเราอย่างสิงคโปร์ก็มีใช้แต่ว่า เป็นรถโมใช่ไหมพี่ อยู่ปะเนี่ย ชิบหายละ
อะไรนะเมื่อกี้คุยกับกูเหรอ
เออ
กูงานเล็บตีนอยู่ขอโทษ ว่าอะไรนะพูดใหม่ดิ
สอง เอ สี่ สิงคโปร์นี่ตัวโมของเขาปะ
สอง เอส จี สอง เอส จี โมโมเกาะ ที่เหลือเท่าเดิมหมดแต่มี ดี เอ็ม ห้าสาม แอล สี่สี่
นั่นคือสิงคโปร์
ที่รู้นะ ใช่
ส่วนใน
มันก็เจาะทั้งสอง เอ ห้า อะไรแค่โมเกาะเพิ่มอะไรเงี้ย
ใช่ ส่วนในเกมก็จะมีหลายชาติเลยที่ได้ สอง เอ สี่ ไปใช้
อืม
ก็แน่นอนคือเจ้าบ้าน สวีเดน ฟินแลนด์ เนี่ย สามชาติละ ซึ่ง สองเอสี่
รวบเลย
นะ ก็ มีโปแลนด์ด้วย เป็นรถพิจัยนี่ สอง พี แอล ของโปแลนด์
อือฮึ
โอเค Leopard ทู เอ โฟร์ แรงหก สัญชาติเยอรมัน เวทเลท สิบจุดศูนย์ อาวุธประจำตัวรถมี เจ็ดจุดหกสอง เอ จี สาม เอ หนึ่ง บนหลังคา กับลมแกน กระสุน หกพันหกร้อย นัด ปืน หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร รอยเมทัล แอล สี่สิบสี่ ขนไปได้ สี่สิบสอง เฟิร์สสเตจ สิบห้า หรือ สิบหก วะ สิบห้า เออ สโมก สิบหก ลูก ยิงออกทีละสองลูก อัตราการหมุนป้อมปืน สามสิบสี่ องศาต่อวิ มุมกด ลบเก้า มุมเงย ยี่สิบ อัตราบรรจุกระสุน หกจุดเก้า วิ เป็น เบสิก อัพเต็ม เกราะตัวถังด้านหน้า แปดสิบ ด้านข้าง หกสิบห้า ด้านหลัง ยี่สิบห้า ป้อมปืนด้านหน้าด้านข้าง แปดสิบ ด้านหลัง ยี่สิบห้า แล้วก็แน่นอนครับผม รถยุคนี้มี composite หมดแล้ว ตรงป้อมก็ เอ็น อี อาร์ เอ กันได้ ห้าร้อยแปดสิบห้า
ตรงป้อมกันหน้าตัวถัง
ตัวถังเอ็นอี
ยุคนี้ยังไม่สุดนะ
อาร์เอ ยังยังไม่
ถ้ายุคนี้จริงๆนี่จะเป็น composite รอบคันแล้ว
ตรงตัวถัง
หรือไม่ก็เป็นของอีล่ากันแทน
โอ้ อี ไอ เอ็น อี อาร์ เอ ตรงตัวถังกันได้ สองร้อยแปดสิบถึงห้าร้อยยี่สิบ พลรถสี่นายมีผบ.พลปืนผู้ประจุพลขับผบ.คุมปืนหลักได้ น้ำหนัก ห้าสิบห้าจุดสอง ตัน แรงเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้า ครบรอบที่ สองพันหกร้อย แม็กซ์สปีด หกสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใส่ในความพันก็ตามนี้ ซึ่ง มีโดเซอร์เบสให้ แต่ผมไม่ติด รู้สึกว่าติดมาทำไมกูก็ไม่รู้
มึงลืมอะไรเปล่าด้านข้างมี composite หนาร้อยมิลเนี่ยนะ composite screen อ่ะ โดนยิงฉลับด้วยลูก heat มาไม่เข้านะครับ
เอ้ย
บอกก่อน ลองดู
ไม่เห็น ไม่มี มีแต่ข้างป้อม
สอง เอ สี่ อ่ะมีข้างตัวถังเนี่ยไอ้ปุ่มปุ่มสามอันไงหน้ารถอ่ะที่กันตรง
นะ
driver อ่ะ
ผมไปดูเอ็กซเรย์
แต่มันยังไม่มี ไม่มีในเอ็กซเรย์เป็น composite screen เฉยๆเกมที่นี่มันไม่ทำมันเหวอ
สามร้อยหนึ่ง
ไว้กันฉลับอย่างเดียวนะครับ หนูหนูน้องๆ มัน มันโดนยิงแนวตรงยังไงก็เข้านะ บูลด็อกยิงยังเข้าเลย
แน่นอน โอเค กระสุนมีสามตัว กระสุนสต็อก ดี เอ็ม สิบสอง ลูกฮีท มวลระเบิดให้มา หนึ่งจุดหกสี่ กิโล อัตราการเจาะ สิบ เมตรองศาเจาะ สี่ร้อยแปดสิบ สามสิบ องศา สี่ร้อยสิบหก หกสิบ องศา สองร้อยสี่สิบ standard ลูกฮีทของนาโต้
อืม
กระสุน ดี เอ็ม สิบสาม สิบ เมตรองศาเจาะ สามร้อยเก้าสิบสาม สามสิบ องศา สามร้อยสี่สิบ หกสิบ องศา สองร้อยยี่สิบเจ็ด ลูกท็อป ดี เอ็ม ยี่สิบสาม สิบ เมตรเจาะ สี่ร้อยสิบ สามสิบ องศา สามร้อยสี่สิบหก หกสิบ องศา สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยสามสิบเจ็ด เออ
อืม
สอง เอ สี่ เป็นรถคันหนึ่งที่หลังจากปรับเรทมาเจอระบาดเยอะมาก
อืม
ซึ่งถูกใจ
เหยียบ
ถูกใจเลยล่ะ
อย่างน้อยก็ไม่เจอสิบเอ็ดจุดสาม
ไม่เจอแล้ว จะไม่เจอ บี บี เอ็ม แล้ว สบายแล้ว
รู้แต่เจ็ดไหม
ตอนนั่งปั่น สอง เอ สี่ จำได้ว่าเจอ ที แปดสิบ แล้วเล่นลูกฮีทอยู่ โอ้โห กูจะยิงมึงยังไง
นี่เดี๋ยว เดี๋ยวกูว่าสองเอสี่ไปเล่นกับมึงดีกว่า ออกคลิปกันหน่อย
เฮ้ย
เอาป่ะ
เอาดิ
หรือไม่เอา
เอาดิ
เออ ดีเยี่ยม
เยี่ยม
ดีตอบไม่ขัดใจกู
<laughs> ซึ่งถามว่า สอง เอ สี่ มันดีขนาดไหนในเดท สิบจุดศูนย์ หลังจากปรับมา อ่า เป็นรถที่ดีเข้าทุกคัน
ถ้าทุกคันก็ยิงมันเข้า
ใช่ และที่แน่นอนน่าเล่นกว่าเอบรามเยอะเลย สำหรับน้องๆหนูๆที่เป็นเมนอเมริกัน แล้วก็ อวยเมกันนะครับ มันดีกว่ายังไงวะพี่ เมกัน เอ่อ เอบรามตัวแรกใช่ไหม สิบศูนย์เลย
ตัวแรกมันปืนร้อยห้าไหมไง
ปืนร้อยห้า
มันเจาะแรงไหมก็ใช้ได้แหละ
ซึ่ง
แต่ว่ารัศมีของ หัวกระสุนมันไม่เท่าร้อยยี่ดิ มันจะ damage ได้น้อยกว่า
ลูกท็อป เอ็ม เจ็ดเจ็ดสี่ เจาะ สามเจ็ดสอง กระสุนเดียวกันกับ เอ็ม หกสิบ ที ที เอส ซึ่งถ้าไปยิง เจ็ดสองทำยิงหน้าต่างไงก็ไม่เข้า
เจาะน้อยกว่าด้วย
ถ้ายิงตัวถังมันนะต้องเจาะเพจล่าง
เจาะน้อยกว่าด้วย
แต่ แต่ว่าพอมาเป็น ดี เอ็ม ยี่สิบสาม ปืน ร้อยยี่สิบ มาดีสัตว์
แน่นอน
นะ แล้วก็ thermal คันนี้นะครับ ก็ลืมบอกไป thermal เป็นของพลปืนคนเดียวและได้ gen หนึ่งที่เหลือ night vision ซึ่งถามว่าได้ใช้ไหม ใช้ แต่ก็ ดีกว่าไปเล่นเอบามแล้วกัน นะครับ อย่างหนึ่งเสียงเครื่องเป็นดีเซล ไม่ ไม่ ไม่ดัง ถ้าได้เมกันนะมึงหูตาแตก
แน่นอน เออ แล้วก็
อะไรเว้ย
เล่นสอง เอ สี่ อัพโดเซอร์เบสแล้วใส่มาเลยนะ ใครจะว่ามันลกมันอะไรก็ได้ช่างเถอะ มันกันฮีทได้นะ จริงๆ กันได้ช่วยได้เยอะเลย
เอ้ย โอเค จุดตายของรถคันนี้ก็มีอยู่หลักๆสามจุด คือเพจล่าง ฝั่งขวาถ้าคุณขนกระสุนมาเกินพิกัด ขนมาเยอะเกินไปรางกระสุนจะกองอยู่
แล้ว
แล้วก็เจาะไปตายหมดคัน
แล้วก็เล่นเลดหาเนี่ยอย่าหันฉลับนะมันไม่เหมือนพวกไทกงไทเกอร์นะหันฉลับแม่งยิงตีนแล้วขาตายหมดนะทั้งป้อมอ่ะ ใช่
อีกจุดหนึ่ง
รถรถใหม่ปั่นได้ปั่นได้แล้วนะพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอัดคลิปอยู่
โอเค อีกจุดหนึ่ง จุดที่ยอดนิยมรถทุกคันในเกม ซอกคอ และยิงเป็นลูกลูกเข็มก็ไม่ต้องห่วง ไปหมดยกป้อม กับอีกจุดหนึ่งก็คือรูสโคป ของพลปืนเจาะเข้าไปจะตายทั้ง gunner ทั้งผบคุมปืนไม่ได้มันก็ตายไปครึ่งหนึ่ง
แล้วก็แคนนอนบีด
ไปง่ายเหมือนกัน
แคนนอนบีดในตัวดี
ใช่
เล่นแม็กแรงอัพเอ็กเปิดทุกคันนะผมบอกเลยต้องซ่อมเร็วไว้ก่อน
ใช่ ต้อง
ถ้าเป็นเอทได้ยิ่งดีเลย
ต้องไว
อ่าไม่ไหวไม่ทันแดก
ซึ่ง ราคาซ่อม ราคาเปลี่ยนเป็น Expert จะอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่ แล้วตอนนี้ผมมี สองแสน สองล้านเจ็ด ซึ่งกูไม่ซื้อ กูรอซื้อ เอฟ ห้า ไปทรมานตัวเอง ก็ตามนั้น มีอะไรเสนอแนะอีกไหมพี่
เอาเครื่องบินไปวะ
ไม่ ผมถือไปรถถังคนเดียว
อืม
มีอะไรเสนอแนะอีกไหม
อะไรแน่เลย ไม่รู้อ่ะจะถามเรื่องอะไรอ่ะกูไม่รู้งั้นตื้อ
นั่น <laughs> โอเค ส่วน เพสใต้ เล่นเหมือน เอฟ หกสิบ แต่ว่า
ก็เฮียแหละ
อะไรหลายๆอย่างจะดีกว่า อยู่แนวหลังนิดนึงแล้วยิงเข้าไป
ไม่เหมือนอ่ะ
อันนั้นคือสไตล์ผมไง
รถเร็วก็วิ่งลัดดิ
รัดไปผมเสียลูกปืนอะดิ รอบทิศ
ลัดที่ให้โดนดิ
โอเค ก็ ประมาณนี้สำหรับรถถังและเปิดยอดนิยม ส่วน เอ ห้า จะถ่ายไหม กูเคยถ่ายไปแล้ว ไปค้นดู
สองเอสี่ไม่เคยถ่ายไง
ไม่เคย เออแล้วก็อย่างหนึ่ง
เหลาใจ
สอง เอ สี่ ตัวพรีเมียม ผมว่ามันไม่คุ้มเท่าไหร่วะ ถ้าจะซื้อมาเล่น
ถ้าชอบก็ซื้อถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อปั่นในสายเอาเดี๋ยว
ชอบ ชอบก็ซื้อแต่ ทุกอย่างสเปคเหมือนตัวในสายหมดเลย
ได้แค่เพิ่มหญ้าพางสวย
แค่นั้น แล้วก็ราคาซ่อมถูกลง ได้ ทาลิสมันใช้ฟรี ซึ่งผมไม่ค่อยเท่าไหร่ อยากซื้อก็ซื้อไม่ว่ากัน แต่ผมไม่ซื้อ แค่นั้นเอง
ๆโดยที่กำลังทรัพย์
ใช่ ถ้าจะแนะนำรถพรีเมียม ผมแนะนำ ซี ที ซี เก้าหก เอ ของจีน
ไม่ดิถ้ามึงจะปั่นเยอรมันอะเอาพรีเมียมทั้งทีอะหนึ่งเอหนึ่ง
อ๋อ
แอล สี่สี่เนี่ย แถมสองพีเงี้ย
เออ
กำลังดี
เนี่ยผมมีหนึ่ง เอ หนึ่งอยู่เนี่ย
อืม
หรือไม่ก็ไอ้นี่ได้กัดฟันเล่น <laughs> หาซื้อสตูมไทเกอร์มาเล่น <laughs> แต่ใครชอบทรมานตัวเอง
เอามาทำหาอะไร
ชอบทรมานตัวเองไง โอเค ก็ไม่มีอะไรละ เจอกันเกมเพลย์แล้วกัน แค่นี้แหละ ไป
คนที่วิ่งขึ้นเนิน top speed อยู่เนี่ย เอาเรื่องเลย
แน่นอนวิศวกรเยอรมันตรงนี้แหละพี่
ไอ้ผู้สื่อข่าวรัสเซียเขาบอกว่าอะไรนะรถรัสเซียโหดกว่าเยอรมันหลายเท่าเลย
ร้อยได้หนึ่ง ได้หนึ่ง
เออ ใช่ เน้นเดินหน้าไม่เน้นถอยหลัง แย่รถถังมาเครื่องบินวะเนี่ย บอกว่าโดนนะ เอทูห้าเจ็ดเหรอ
บายบาย
หลับไป นุกจะมาละ
ใกล้แล้วเหรอ
เออ ยิงมันแน่
เหมือนจะมีฮอ เจ็ดสองลาดเขา
กลับบีเสร็จแล้วเนี่ยชิบหายแล้วไหวไหมเนี่ย มีฮอดิ ยิงจัง
บายบายสองสามแปด
โหล bomber มาแล้ว
ยิงกันอยู่แป๊บหนึ่ง
เอาละรู้แล้วเหรอ
รู้แล้ว
คิดว่าจะไปนานไม่น่าใช่
ดีละ
สองเอห้าไม่มีโจ๊กเกอร์ จะดีมากเลยอะแข่งเข้าไปอีกแค่
จริง ตายถ้าเจ็ดสองทำ โอ้ที่แปดสิบ บายบายเจ็ดสองทำอีกคัน
ตัวนี้ไม่เคยถ่าย ตัวนี้ไม่เคยถ่ายจริงอ่ะ
สองเอสี่เหรอ
เออ
ไม่เคย
ไว้ก็สองเคอ่ะลงมาเรื่อยๆ
อืม คนบรรจุตาย พบตาย
ไม่ดี
โคตรนาน โอ้ย เอบรามส์ ซ่อมอะไรสามสิบสามวิวะ วิทยุเหรอ
บอกแล้วไม่เอาเพลงเปิดอะร้องเลย สามสามวินี่โคตรนานเลย
นานดิ แต่ไม่เป็นไรผมอยู่มุมสูงกว่า ค่าอยู่ที่สูงกว่า
ถ้าอยู่ที่สูงกว่าไอสัตว์
ร้อยเอบรามแตกไปละ โดนไอพีโดน เอ็ม ไอ ยี่สิบแปดสวีเดนไป เดี๋ยวจะแตกกันแล้วแหละทีม ทีมโดนละลายอะพี่ เอาแล้ว
เจ๋งยับหมา
เจ๋งดิ โดนละลายหมดเลยยกทีมมาเนี่ย อ้าว เครื่องฟังไปดิเอบราม ไอ้เวนไปจอดหลังหินพอดี โอ้ยิงไม่ทัน พีเจ็ดสอง
เน่าแล้วอะ
ยังยัง มันหลบไปก่อน เจ็ดสองทับมีคันหนึ่ง สามตัวละแป๊บเดียว โอ้ยคุณสปอน เอาเอบรามส์ตายซะ โอ้ยิงไม่โดน ตายซะ บี เอ็ม พี แพ้แคปมาเนี่ย ทีบันไลไม่มีใครไปแคปเลย
แล้วบอกอ่ะ
ยังให้ละ ใกล้แพ้ละ แพ้แคป
เรียบ
ดับเบิลยู ซี สามศูนย์ห้าสอยมิยี่แปดได้ป่ะพี่
น่าจะได้นะ
มันสอยไปแล้ว เนี่ยลูกแต่อากาศ โอ พี
ไปหาล่าสุดกูยังเจอ เอฟ สิบหก โดนแฟกหนึ่งยิงล่วงอยู่เลย
<laughs>
มามาไปเล่นสิบเอ็ด สอง เอ ห้า ไม่ง เอฟ สิบหก ไม่โดนแฟกหนึ่งยิงตกกูงงจัดเลยฮะ บินยังไงวะ
รีกระสุนด้วยแล้วกันเหลือหกนัด
แฟกหนึ่งมันปืนยี่สิบมิลป่ะวะ
ยี่สิบ
ใช่ไหมไอตัวแรกเลยวะ
ยี่สิบ
เออใช่ไหมจำได้ว่ายี่สิบ เหี้ยแม่งยิงยังไงเออ
เอ้า บี เอ็ม พี จรวดเฮ้ย โดเซอร์เบดกันแทนเดมได้เหรอพี่
แน่นอน บักเยอะตายหา
ดีละ ไม่งั้นกูตาย ซูยี่ห้าโดนพี พี ที แอล สองสอยไปแล้วดี รำคาญแม่งอยู่เหมือนกัน ขอแต้มอีกแปดร้อยได้ไหม อีกแปดร้อยเองจะได้ไปทิ้งไข่ โอ้ชิต
จบแล้วเหรอยังไม่จบ
ยังยังแต่ใกล้ละผมใกล้ตายละ
พันปอนด์โมเดิร์นของเครื่องบินนี่มันไม่ค่อยแรงเลยว่ะ แล้วลูกมันเหมือนแตงกวาดิ
ฮะ ตายซะ พี ที เจ็ดสิบหก อีกหกร้อยแต้มเองกูขอได้ไหม
เอานูครับ
นุก
จัดเลย
อีกหกร้อยแต้มเองกูขอ
ยิงสามตัวได้เลย
ไปแคปอีกจุดหนึ่งแล้วกัน ยิงน่าจะใกล้น่าจะเหลือแต่เครื่องบินน่ะน่าจะใกล้จบน่าจะจบก่อน
ไม่จบก่อนมั้ง
เหลือแต่เครื่องบินน่ะ อีกสี่ร้อย แต่เกมจบก่อน มีแต่เครื่องบินเหรอพี่ อดเลย
อ่ะ
มีแต่เครื่องบินเหรออดอะ แต้มสองพันเอ็ดสามเอ็ด
โอเคครับผม เป็นไงกันบ้างกับรถถังคันนี้ก็หวังว่าจะถูกใจกัน อ่า ส่วน leopard คันอื่นก็ว่าจะถ่ายอยู่ แต่ว่าตอนนี้ สอง เอ หก ยังไส้ไม่เต็มนะครับ ก็รอกันไป แล้วก็อีกช่วงอย่างหนึ่งคือช่วงนี้ปั่นไส้สไตรเกอร์อยู่ ซึ่งก็นั่นแหละ มีอะไรเสนอแนะอีกไหมนะท่านผู้เจริญ
ไม่รู้อะไม่จะพูดอะไรตื้อแล้วกูตื้อ
เออ โอเคครับผม ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบาย โว้เย่ฝากกด Like กด Sub ด้วยนะจ๊ะ